อีกเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วก็คนฮือฮาพอสมควรล่าสุดที่ทางการของเชียงใหม่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปตรวจโรงแรมที่ชื่อว่าโรงแรมอิสตินตันชื่อก็คุ้นหูดีนะฮะมีคำว่าตันอยู่นั่นเป็นของคุณตัน
ค่ะ ค่ะ
ภาสกรนทีนักธุรกิจชื่อดังนั่นเองแล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบโรงแรมแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจโรงแรมด้วย พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบโรงตรวจสอบโรงแรมแห่งนี้นะครับที่อยู่แถวสี่แยกรินคำถนนห้วยแก้วก็อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับตรวจสอบมีสำเนาเอกสารการเสียภาษีป้ายช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีสำเนาใบเสร็จรับเงินการเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินด้วยนะครับออกโดยแขวงศรีวิชัยของเทศบาลนครเชียงใหม่แต่จุดสำคัญก็คือเป็นโรงแรมแต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมครับ
อืมก็เป็นเรื่องสิคะเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนางสาวจุฬาลักษณ์มีอินทาผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่แล้วค่ะเพื่อดำเนินคดีในข้อหาประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะแต่เบื้องต้นนางสาวจุฬาลักษณ์ยังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ
ครับ
ทางด้านปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่คุณสิริพงศ์บอกนะคะว่ามีความผิดถ้าผิดจริงตามข้อหานี้จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถ้าหากพบว่ามีความผิดตามคำสั่งศาลจริงต้องหยุดให้บริการค่ะถ้าหากฝ่าฝืนนี่มีโทษปรับวันละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะและก็จะต้องปรับย้อนหลังนับตั้งแต่วันที่เปิดให้บริการด้วยค่ะ
ครับโรงแรมนี้ก็สร้างกันเจ็ดชั้นนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นเช่ารายวันเป็นคอนโดมิเนียมด้วยล่าสุดตอนนี้คุณตันยังไม่ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าชี้แจงอย่างไรจะนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ